ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Little Nirin Season สอง ค่ะ แขกรับเชิญคนแรกของเราต้องเป็นระดับซุปตาร์แน่นอนค่ะ พี่อินเตอร์ค่ะ เราขึ้นไปไปประกวดนางงามกันไหม
เขาว่าส่วนสูงเราน่าจะไม่ถึง
อินเตอร์ใส่รองเท้าส้นสูงมาเท่านี้แน่อินเตอร์นี่มีเยอะมากเลยนะ อินเตอร์งั้นเราขอยืมใส่ถ่ายรายการก่อนได้ไหม
เอาตังมาสิ
ตายแล้วโอ้แค่นี้ก็คิดตังค์ด้วยเหรอ
ของซื้อของขายให้กันฟรีๆไม่ได้นะคะนิลิน
แล้วเดี๋ยวเราชวนไปเล่นละครด้วยกันกันไหม
แล้วเราเล่นเป็นตัวอะไรอ่ะ
เธอน่าจะเหมาะกับตัวร้ายนะ
ตายซะเถอะ
โอ้ my god ยอมจ้า